เมนูวันนี้จะไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ แต่จะเป็นเมนูของหวาน คือใจอยากกินกล้วยปิ้ง ก็เลยซื้อวัตถุดิบมาทำเองซะเลย แต่เอาจริงๆ ซื้อจากตลาดก็แค่ชุด 20-30 บาทเอง แต่ด้วยความที่อยากจะลอง และเย็นนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารเย็นด้วย บวกกับพรุ่งนี้ลูกชายไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยมีเวลาว่างทำช่วงหลังกินข้าวเย็น อย่างที่เห็นที่เราเอาไปเคี่ยวในกระทะก็ไม่มีอะไรมากนะ น้ำตาลปี๊บ มีกะทิ ใส่เนยลงไปสักนิดนึง ตามด้วยเกลือป่นสักนิดนึงนะคะ เคี่ยวให้มีความหนืดก็ปิดแก๊สเทใส่ภาชนะทิ้งไว้ได้เลยค่ะ ส่วนปริมาณของวัตถุดิบต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็กะเอาค่ะ ทำครั้งแรกด้วยก็กะๆเอานะคะ จะได้กินหรือกินได้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูตอนท้ายอีกที ส่วนกล้วยน้ำว้าก็เอาแบบที่สุกห่ามนะคะ เราหั่นกล้วยของเราก็รู้สึกว่าเขาค่อนไปทางจะสุกอะนะ ตอนเข้าเครื่องอบครั้งแรกเราก็ใช้ไฟอ่อนหน่อยก็คือประมาณ 150 สักประมาณ 10 นาที เพื่อให้กล้วยเนี่ยแห้งแล้วก็แข็งตัวค่ะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับอีกด้าน แล้วก็หยุดอยู่ที่ประมาณ 12-13 นาทีนะคะ เราใช้ไฟที่ 180 ระหว่างที่อบกล้วยอยู่เนี่ยค่ะ เราก็เปิดเข้าเปิดออกดูนะคะ ไม่ใช่ว่ารอให้มันครบแล้วก็ไปเปิดดู เพราะว่าจริงๆก็กลัวไหม้เหมือนกันค่ะ พอกล้วยปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้พายค่ะ ทับกล้วย ก็จะได้กล้วยปิ้งที่ทับออกมาแล้วประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จัดใส่จานแล้วค่ะ เห็นหน้าตาแล้วก็ยิ้มกรุ้มกริ่มนะคะ ก็คือแอบน่ากิน พอเอาน้ำเชื่อมราดแล้วนะคะ อื้อหือ หวานหอมมันฉ่ำเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ